สุขาดี มีความสุข ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนบ้านหนองด้วงวังประทุม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาหนองบัวลำพูเขตสอง สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุวิมลดวงผมยาวชื่อเล่นชื่อน้องใบเฟิร์นค่ะ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงกมลชนกศรีน้ำคำชื่อเล่นชื่อน้องน้ำขิงค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสาวิกาหาแก้ว ชื่อเล่นชื่อว่าน้องบีม
วันนี้พวกเราจะพาไปดู สุขาดี มีความสุข ของพวกเรากันค่ะ โรงเรียนบ้านหนองด้วงวังประทุม ได้ปรับปรุงซ่อมแซมห้องน้ำให้ดูใหม่และสะอาดตามหลักห้าสอดังนี้ค่ะ หนึ่ง สะอาด สอง สะดวก
สาม สบาย สี่ สุขาลักษณะ ห้า สวยงามค่ะ
พวกเราพาไปดูกันเลยค่ะ สะอาด โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สะอาด ไม่มีคราบและไม่เฉอะแฉะ และมีแสงสว่างที่เพียงพอค่ะ สะดวก โรงเรียนของเรามีห้องน้ำแบบชักโครกและมีอ่างล้างมือที่เพียงพอต่อนักเรียนและคุณครูค่ะ โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่ปลอดภัย และคุณครูกับนักเรียนสามารถใช้ห้องน้ำร่วมกันได้ค่ะ สวยงาม โรงเรียนของเรามีห้องน้ำที่สวยงาม และมีความตกแต่งไม่ว่าจะเป็นภาพวาด มีทั้งกระถางดอกไม้ที่สวยงามและสดชื่น มีทั้งมะกรูดเอาไว้ดับกลิ่น สุขาลักษณะ โรงเรียนของเรามีทั้งอ่างล้างมือ เจลล้างมือ และกระดาษชำระค่ะ และขอขอบคุณท่านผอนิธิหอมสมบัติ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองด้วงวังประทุมที่ได้เล็งเห็นปัญหา และเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ดีขึ้น ที่ทำให้พวกเรามีห้องน้ำดีใช้แบบนี้ค่ะ
พวกเราจะดูแลห้องน้ำแห่งความสุขของพวกเราต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
สุขาดี มีความสุข เย้